ไม่มีอะไรที่ขาดทุนสำหรับการที่คุณจะนะคะมาขับเคลื่อนเรื่องชีวิตพลังบวก นะมันเป็นเรื่องดีมากๆแต่ มันมันจะดีมากกว่านี้นะคะถ้าคุณเข้าใจว่านะคะสิ่งที่คุณ ดูแลบริหารจัดการภายในบ้านนะคะได้เป็นอย่างดีโดยที่ไม่ได้นะคะไปทำให้คนในครอบครัว นะคะต้องมาร่วมทำกับคุณโดยที่ไม่มีความเต็มใจจะทำเพราะมันก็อยู่ในคลื่นพลังงานด้วยเข้าใจไหมคะความไม่เต็มใจในการที่จะลงมือทำอะไรมันก็จะทำให้เขาอยู่ในพลังลบนะดังนั้นสภาวะจิตนะคะที่เรามอบอะไรให้เขาทำและเขาไม่เต็มใจทำเรากำลังยื่นดาบนะคะให้เขารู้สึกทางด้านพลังลบและเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนในตัวลูกหลานเราและมันอยู่ในบ้าน